ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ หกโมงเย็นกับ ห้าสิบเก้า นาทีนะครับ ก็วันนี้ที่เลือกมาเป็นบอลลีกเล็กนะครับ อยู่ในไอซ์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ เตะเวลาตีสองสิบห้านาที ก็ต้องบอกว่าคู่นี้ดูซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาครับ เพราะว่าราคานี่มันเรียกว่าแปลกก็ไม่ได้นะ มันต้องเรียกว่าโคตรมหาโคตรอภิมหาแปลกนะครับ <laughs> นะ จะเป็นการพบกันระหว่าง ผมอ่านเฉพาะข้างหน้านะ ดาวิกนะครับ เจอกับทออะคูริลี่นะครับ ก็ไอ้เจ้าดาวิกเนี่ยนะครับ มันคือน้องใหม่ที่เลื่อนขึ้นมานะครับ ส่วนทออะคูริลี่เนี่ยก็อยู่ในลีกนี้มาเนิ่นนานแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ด้วยสถิติที่ไม่โอเคด้วยนะครับ สำหรับไอทออะคูริลี่นะครับ วันนี้ราคาที่เขายกให้ทออะคูริลี่บุกไปต่อเนี่ยนะครับ บุกไปต่อไอ้น้องใหม่ดาวิกเนี่ย ต้องบอกว่า ก็บอกแล้วอภิมหาโคตรแปลกนะครับ แล้วต่อแพงด้วยนะครับ ราคาณปัจจุบันเนี่ยไปถึงครึ่งควบลูกลบสิบแล้ว <laughs> ไปถึงครึ่งควบลูกลบสิบแล้ว เราไปดูกันที่ตารางคะแนนก่อนนะครับ ตารางคะแนนเนี่ยทีมเยือนนะครับ เรียกว่าเป็นพี่ใหญ่ก็ได้นะครับ เพราะอยู่ในตารางดิวิชั่นหนึ่งมาเนิ่นนานนะครับ ส่วนไอ้ดาวิกเนี่ยเพิ่งจะเลื่อนขึ้นมานะครับเจ้าบ้านดาวิกเนี่ยนะครับ ปัจจุบันอยู่อันดับเก้านะครับ ลงเล่นไป แปด เกมนะครับ ชนะได้เพียงเกมเดียวเสมอ สี่ แล้วก็แพ้ สาม นะครับอ๋อยิงได้ สิบ เสีย สิบสี่ มี เจ็ด คะแนนนะครับ ห้า เกมโดยรวมล่าสุดไม่ชนะใครนะครับ ก็เสมอ สาม แพ้ สอง ในขณะที่ทีมเยือนนะครับ พี่ใหญ่แย่กว่านะครับ อยู่รองบ๊วยอันดับ สิบเอ็ด ทอคูริลี่นะครับ ลงเล่นไป เจ็ด เกม ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ สาม นะครับ ยิงได้ เก้า แล้วก็เสีย สิบสาม มีเพียง หก แต้มนะครับ ห้า เกมโดยรวมล่าสุดเนี่ย เสมอ สอง แล้วก็แพ้ติดกันมา สาม เกมแล้ว อันนี้ข้อมูลโดยรวมนะครับ ทีนี้ไปดูข้อมูลความเป็นเจ้าบ้านของไอ้ดาวิกแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ดาวิกเล่นในบ้านนะครับ ขณะนี้ยังไม่เคยแพ้ใครนะครับ เล่นเป็นเจ้าบ้านเนี่ยมีสถิติอยู่อันดับที่ ห้า เลยนะครับ เล่นในบ้านไป สี่ เกม ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม นะครับ ยิงได้ ห้า และเสียเพียง สาม ประตูเท่านั้นนะครับ เสียเพียง สาม ประตูเทียบเท่ากับฟอสเนียนะครับ เทียบเท่าฟอสเนียเลยนะครับ ก็ <laughs> ดูกันแล้วกันนะครับ แล้ววันนี้นะครับ ไปดูของทีมเยือนนะครับ ไอ้ทอ ทออะคูลิลี่เนี่ยครับ เล่นเป็นเกมเยือนก็อยู่รองบ๊วย ผลงานโดยรวมก็อยู่รองบ๊วยนะครับ สถิติการเล่นเป็นทีมเยือนฤดูกาลนี้ลงเล่นเกมเยือนไปแล้ว สี่ เกมยังไม่รู้จักคำว่าชนะเลยนะครับ เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สอง ยิงได้ สาม เสียถึง แปด นะครับ แล้วก็แพ้มา สอง เกมติดกับเกมเยือนด้วยนะครับ ดูเท่านี้ยังไม่พอนะครับ สถิติของไอ้ทออะคูลิลี่เนี่ย เป็นรองทั้งผลงานโดยรวม เป็นรองทั้งผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน แล้วก็ ผลงานของพวกเขา อ่าเนี่ย นี่ผมเอาเฉพาะของไอ้ พี่ใหญ่มาทอคูลิลี่นะครับ ส่วนไอ้เจ้าดาวิกเนี่ยผมไม่ได้ยกมา ก็ยกมาของ ทอคูลิลี่นี่แล้วก็มหัศจรรย์แปลกแล้วนะครับ เพราะว่าการเล่นเกมเยือนนะครับ ผมยกให้มาสี่ สี่ฤดูกาลก่อนหน้านี้นะครับ เล่นเกมเยือนต้องบอกว่าย่ำแย่เอามากๆนะครับ มีชนะ หนึ่ง นัด สอง นัด สาม นัดแค่นั้นเองจาก สิบเอ็ด เกมนะครับ จาก สิบเอ็ด เกมนะ แล้วก็ดูลูกเสียของพวกเขานะครับ การเล่น สิบเอ็ด เกมเยือนนอกบ้านเนี่ย ไอ้เจ้าทอคูลิลี่ยิ่งกว่าแจกประตูนะครับ เสียต่อนัดเนี่ย ถ้าเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับ เกิน สอง ลูก ประมาณ สอง ลูกอะ ต่อเกม <laughs> ต่อเกมเยือนนะครับ เสีย สอง ประตู โอ้โห แล้ววันนี้นะครับ เพื่อนๆก็ดูเอาครับ ด้วยสถิติทั้งหลายทั้งมวลเนี่ย มันไม่สมควรต่อขนาดนี้เลยนะครับ มันไม่สมควรต่อขนาดนี้เลยครับ ต่อแบบมหัศจรรย์มากนะครับ ต่อไม่พอต้องยิง สอง ลูกถึงจะได้เต็มอ่ะ เออ ต้องยิง สอง ลูกนะครับ ต้องยิง สอง ลูกแล้วน้ำก็ยังกด เก้าสี่ เออ ช่วงห่าง สอง ประตูแล้วยังได้น้ำ เก้าสี่ อีกนะครับ ยิงเม็ดเดียวเนี่ยก็ได้ครึ่งเดียวด้วย เอาสิ เอาสิ ให้ทอคูลิลี่นะครับ เห็นแล้วผมนี่ดูหลายรอบอะ ผมถึงบอกว่าดูหลายรอบนะครับ ทีนี้ เอ่อ ราคา ราคาแบบขอแค่มาชนะนี่ก็ว่ายากแล้วนะ แต่ดูราคาวันนี้แล้ว โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นกับไอ้เจ้าบ้านดาวิก ทีมที่ยังไม่เคยแพ้ใครในบ้านในฤดูกาลนี้นะครับ แล้วก็เสียประตูเพียงแค่ สาม ประตูจาก สี่ เกมนะครับ อืม แปลกมากนะครับ แปลกมากนะ แล้วก็ เอ่อ อีกตัวหนึ่งที่มันแบบ เห็นเห็นเลยนะครับ ก็คือ double chance การเสียประตูไม่เสียประตูนะครับ ก็ดูครับของทางดาวิกเนี่ย บอร์ด นะครับเขาเขายืนยันเลยว่าไอ้ดาวิกจะต้องเสียประตูครับเพราะว่า จ่ายเพียง หนึ่งจุดศูนย์ห้า เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ โอกาสที่จะเสยผมหล่อๆสวยๆในบ้านน่ะโดยไม่เสียประตูเนี่ยโอ้โหดูดิครับ หกจุดเจ็ด เลยนะ หกจุดเจ็ด เลยนะครับเยอะมาก <laughs> กับสถิติที่ยังไม่เคยแพ้ในบ้านแล้วเสียประตูน้อยมากอะแต่วันนี้ ราคาพูราคาเลทเนี่ยบ่งบอกเลยว่า ไอ้ดาวิกเป็นรองทุกประตูแล้วก็ต้องเสียประตูด้วยครับแล้วก็ดูครับราคาเนี่ยไปถึงครึ่งควบลูกเลย วันนี้ไม่เองก็ค่าแล้วครับจะโดนหลอกหรือเปล่า <laughs> ก็เดี๋ยวดูกันครับราคามัน ขนาดนี้เลยนะครับ ราคามันขนาดนี้เลยแล้วดูจำนวนรวมของประตูนะครับ จำนวนรวมของประตูเนี่ยต้องบอกว่าเนี่ยโอกาสจะมีเม็ดหนึ่งเนี่ยจ่ายถึงห้านะครับ แล้วก็ตรงนี้มันเป็นเบอร์หนึ่งเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เป็นเบอร์สองแต่ดูเรทการจ่ายนะครับมันใกล้กันมากเลย หนึ่งจุดเก้าห้า กับ สองจุดสามสาม เพราะงั้นคู่นี้ เอ่อ เขาเปิดสูงมาเลยที่สามลูก สามลูกบวกสิบด้วยเป็นสามควบสามครึ่งลบห้าด้วยนะครับ เราต้อง ดูเมื่อกี้เนี่ย ไอ้ดาวิกอะมันเสียประตูในบ้านน้อยมากเพราะงั้นเนี่ยการที่เปิดสูงอย่างเงี้ยมันหมายความว่าอะไรนะครับหมายความว่าสองแบบเลยคือหนึ่ง ไอ้ดาวิกก็ต้องยิงได้ แล้วก็ต้องเสียด้วย ใช่ไหมเพราะจะไปหวังให้ไอ้ทอคูเรลี่บุกมาถล่มเลยเหรอ <laughs> ลองบ๊วยนะ ลองบ๊วยนะครับแล้วก็สถิตินอกบ้านเนี่ยไม่ ไม่ไม่เคยดีเลยอ่ะเนี่ยไม่เคยดีเลยอ่ะ แล้วเสียเละเทะอย่างนี้ด้วยนะครับเออแต่วันนี้กลับให้ต่อแพงมหัศจรรย์มากนะครับ อืม แล้วดูเนี่ย ดูครับเรทเนี่ยมันไม่น่าชนะทุกประการเลยนะครับเออทั้งสถิติ สถิติแต่เก่าก่อนสถิติฤดูกาลล่าสุดนะครับ แล้วก็ ผมมองว่าคู่นี้มัน มีลับลมคมในนะ ผมว่ามันจะให้ไอ้ทอคูริลี่บุกมาชนะได้อะเออ เออนะ เพราะมันเป็นรองทุกอย่างราคาออกมาขนาดเนี้ย ก็เชื่อได้ว่านักลงทุนยังไงเขาก็ต้องอยู่ดาวิก ลุ้นถึงแพ้เม็ดหนึ่งก็ยังเสียแค่ครึ่งเดียวอะใช่ไหมณราคาปัจจุบัน ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเราไปดู handicap เทียบกับ fixed odds นะครับ ตอนราคาเปิดนะครับราคาเปิดเนี่ย เขาให้ไอ้ทอคูริเลียต่อครึ่งลบห้าเออครึ่งลบห้านี้ก็ถือว่าแปลกแล้วนะ จริงๆไอ้ทอทอคูริเลียสมควรจะต่อเป็นปอลบห้าถึงจะคือกว่าปอลบห้ายังดูไม่ดีเลย เพราะยังไงดูแล้ววันนี้ไอ้ทอคูริลี่ก็ต้องมาเป็นรองนะไม่ใช่มาเป็นต่อถูกไหม เพราะว่า อันดับของพวกเขาล่าสุดอยู่รองบ๊วยนะครับ เล่นเกมเยือนก็เป็นรองบ๊วย อืม สถิตินอกบ้านอดีตที่ผ่านมาก็เละเทะนะครับ แต่วันนี้ราคาเปิดมาก็ดูแปลกๆแล้วครับ ครึ่งลูกเลย ไม่ใช่หน้าปอ ไม่ใช่หน้าเสมอ ไม่ใช่หน้าเป็นรองด้วยนะครับ แต่ไอ้ fixed odds อ่ะมันไม่ใช่เลยนะครับ fixed odds ของราคาครึ่งลูกเนี่ย ต้องบอกว่ามันไม่ผ่านนะครับ มันไม่ผ่านเลยนะครับ โดยเฉพาะ rate ที่จ่ายให้ไอ้ดาวิกเนี่ยนะครับ สามจุดหนึ่ง เอง แล้วถามว่ามันจะต่อทำพระแสงทำไมเนี่ย เห็นไหม ต่อทำไมครึ่งลูกนะครับ แล้วให้ rate ดาวิกน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับ เออ เห็นไหม ทีนี้ยังไม่พอ มันยังอุตส่าห์ไหลไปถึงครึ่งควบลูกลบสิบอีกต่างหากนะครับ ครึ่งควบลูก <laughs> ครึ่งลบห้า ไหลไปครึ่งควบลูกลบสิบเลยนะครับ แล้วก็ rate ตรงเนี้ยไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านครึ่งควบลูกนะครับ จ่าย หนึ่งจุดเจ็ด นะครับสำหรับทอคูริลี่ แล้วก็หน้าเสมอ สามจุดเก้า แล้วก็ของดาวิกก็จ่ายเพียง สามจุดเก้า เท่านั้นนะครับ คือมองยังไงแล้วราคามัน มันก็ต้องระแวงดาวิกอยู่แล้วครับ ทีมมันยังไม่เคยแพ้ในบ้านนะครับ แล้วก็เสียประตูน้อย แต่วันนี้ราคามาแบบประหลาดมากนะครับ แต่นะครับ ที่ผมดูกลับไปกลับมาเนี่ย เพราะว่าไอ้ราคาที่ไหลมาล่าสุดเนี่ย ไอ้ราคาที่ไหลมาล่าสุดเนี่ย ถ้าเราเซว่าตรงนี้นะ มันคือราคาครึ่งลูกล่ะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ ผมลบตรงนี้ก่อน แล้วก็ไอ้ราคาตรงเนี้ย มันคือครึ่งลูกเปิดมาใช่ไหม ผมจะบอกอะไร ผมจะบอกว่าไอ้ครึ่งลูกตรงเนี้ย มันผ่านนะ คือถ้าถอดรหัสตามความเข้าใจของผมอ่ะ ผมก็มองว่าไอ้ทอคูริลี่อ่ะ มันจะเฉือนชนะ เพราะว่าที่ rate ที่ไหลมาเนี่ยนะครับ มันเป็น rate ที่กินครึ่งลูกได้สบายเลย สบายเนื้อเนื้อเลยนะครับ เนี่ย rate ตัวเนี้ย rate ล่าสุดเนี่ย เพราะฉะนั้นก็สังเกตว่าใน correct score เนี่ย มันจึงจ่ายราคานี้ เห็นไหม แต่ก็ยังอยู่ในโหมดสูสีนะ เออ ก็ยังอยู่ในโหมดสูสีเพียงแต่ว่าราคาเนี่ย ผมว่ามันดูแล้วมันเหมือน โอ้โห เห็นราคาไหนก็ต้องลองดาวิกอะ ไม่ว่าจะเป็นราคาครึ่งลูก ราคาครึ่งควบลูก ก็ต้องอยู่ดาวิกอย่างเดียวเลยนะ จริงๆแล้วอะ ใช่ไหม แต่มันออกเวอร์เทอร์มาขนาดเนี่ย ผมว่าผมอยู่ทอคูริลี่ครับ คู่นี้ผมขอเลือกทอคูริลี่ครับ ลอง ลองดูครับกับบอล ไอซ์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวพรีเมียร์นะ ตัวตัวรองลงมานะครับ อ่ะเนี่ยอ่ะคู่เนี้ย ผมขอ ต่อทออคูริลี่นะครับ ถ้าเลือกได้เลือกไปที่ครึ่งลูก เจ็ดสี่ ครับ ผมเชื่อว่าด้วย rate ราคาที่มัน มหัศจรรย์ดูว่ามันจะหลอกเราสำเร็จไหม แต่ผมมองว่าคู่เนี้ย ทอมันจะบุกเชือด ดาวิก นะครับ ลองลองของกัน มาลองของกันวันนี้ <laughs> เพื่อนท่านไหนที่ดูแล้วโอ้โหนะ มันจะไหวเหรอเอาเอาตรงนี้มาให้ดูอีกนะครับ มันยังมีการออกราคาชนะโดยไม่เสียประตูด้วยนะครับ ไอทออะคูริลี่อ่ะมันเป็นทีมที่เสียประตูแบบถล่มโลกอยู่แล้วนะ เห็นไหมที่ผมโชว์เนี่ย ค่าเฉลี่ยผมก็เฉลี่ยให้ดูแล้วว่า สี่ฤดูกาลที่ผ่านมา หรือแม้กระทั่งนับฤดูกาลปัจจุบันเนี่ย ค่าเฉลี่ยของการเล่นนอกบ้านเนี่ยทออะคูริลี่ค่าเฉลี่ยเสียคือสองประตู แต่มันบอกว่าวันนี้ rate มันออกมาบอกว่า ออกกล้าออกราคาให้ทออะคูริลี่จะ ชนะโดยไม่เสียประตูและจ่าย rate เพียงแค่ สามจุดห้าห้า เท่านั้นนะครับ และจ่าย rate เพียงแค่ สามจุดห้าห้า เท่านั้น ในขณะที่ดาวิกที่ยังไม่เคยแพ้ในบ้าน แล้วเสียเพียงสามประตูนะครับ กลับบอกว่าถ้าชนะโดยไม่เสียประตูเนี่ย ดาวิกจ่ายถึง แปดจุดเก้า นะครับ นั่นถอดรหัสคืออะไร นั่นก็หมายความว่ายังไงยังไงวันนี้ทออะคูริลี่ก็จะมีสกอร์ครับ ผมมองว่าทออะคูริลี่จะมีสกอร์ครับเนี่ย แต่ว่ามันจะยิง ยิงได้แล้วจะชนะไหม หรือยิงได้จะยิงได้กี่เม็ด แต่ถ้าดูโดยรวมๆที่เราคุยกันมาน่ะ โอกาสที่ทออะคูริลี่จะชนะตาม rate อ่ะผมว่าเป็นไปได้ เนี่ยตัวเนี้ยผ่าน อ่าตัวนี้ ผ่านนะครับ ตรงนี้ต่ำตรงนี้ต่ำนะครับ เห็นไหม ตรงนี้เห็นไหมบุกเชือดนะถึงแม้จะสูสีกับหน้าเสมอ แต่ก็ยังได้เห็นไหม fixed odds เหรอ ราคาครึ่งลูกเฉือนเหรอ สบาย เนี่ยดูครับต่อทุกราคาเลยอะทอคูริลี่นะครับเอาวัดใจดูเพื่อนๆนะ <laughs> ถ้ารู้สึกว่ามันโหน้าไม่ไหวก็ข้ามไปได้ครับ มันไม่จำเป็นต้องเล่นทุกวันลงทุนทุกวันใช่ไหมเอาวันที่มันตรงใจเพื่อนๆก็ได้ครับ แต่ว่าวันนี้คู่นี้ผมเลือกมาผมขออยู่ ต่อทออะคูริลี่ทุกราคานะครับ ต่อทออะคูริลี่ทุกราคาต่อทีมเยือนครับนะ ต่ออเว ทออาคูริลี่นะครับ ทุกราคานะครับ แต่ว่าถ้าเลือกได้เน้นได้ขอต่อไปที่ครึ่งลูก เจ็ดสี่ ผมมองว่าทออาคูริลี่จะบุกเชือดดาวิกที่ยังไม่เคยแพ้ในบ้านไปได้ เอาโอ้โห วันนี้ครับ โอกาสหน้าแหกสูงแต่ว่า อ่ะ ลองดูครับ ผมเชื่อเลทนะครับ ผมเชื่อเลท ซึ่งมันย้อนแย้งกับสถิติ ย้อนแย้งกับทุกอย่างของทอคูริลี่ทั้งหมดนะครับ อ่ะ นี่คือบทวิเคราะห์วิจารณ์ของบอลลีกเล็กไอซ์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งวันนี้นะครับ ยังไงก็เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆเก่าหรือเพื่อนๆใหม่นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนผมสนับสนุนช่องนะครับ ให้มีเนื้อหาดีๆ มีเอ่อเอ่ออะไรล่ะ คอนเทนต์ดีๆนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาช่วยเหลือกันมาสมัครรับทัศนะได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ ที ดี อี ดี นะครับ เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ยังไงก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับ ลุ้นระทึกไปด้วยกันนะครับ ตีสองสิบห้านาที ไอซ์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ ต่อทออาคูริลี่ทุกราคาครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ